그만하래. 네가 어디에서 뭘 하던 이젠 정말 상관 안 할게. 비켜줄래? 이제와 울고불고 매달리지 마. 'Cause I don't care. I don't care. 'Cause I don't care. I don't care. Boy, I don't care. 여자들의 다리를 훔쳐보는 네가 너무너무 한심.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์สาวสาวๆค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้เจอกับพี่โบแล้วก็น้องเพลง พี่ไหมติดภารกิจค่ะ
ใช่แล้ว
เจอกับเราสองคนวันนี้วันศุกร์แปดโมงครึ่งนะคะ ก็หลังจากรายการเช้านี้ที่เมืองนคร เมื่อกี้ได้ดูไหมคลิปที่รายการเช้านี้พามาฝาก
ค่ะ สุดยอดเลย สาวน้อยเสียงใส
แหมสิบเอ็ดขวบอะเพลง
ทำได้ยังไงอะ
ถามว่าเรากี่ขวบ
<laughs> เราหลายขวดแล้ว
ยังร้องไม่ได้เลยอะจริงๆเก่งมาก
เก่งมากเก่งมากว่าเด็กนครเก่งมีความสามารถมาก
เป็นลูกนายทหารด้วย แล้วก็พ่อเขาเป็นนักร้อง
อืม ถ้ามีโอกาสนะ อยากจะเชิญมาพูดคุยในรายการ ว่าใครสอนร้องเพลงให้เป็นมายังไงถึงได้ร้องเพลงสากลได้เสียงแบบว่าอลังการงานสร้างขนาดนี้
อืม เขาบอกเขาชอบเพลงลูกทุ่งเขาก็ร้องได้แต่ว่าเพลงสากลที่ชอบเนี่ยเพราะว่าเวลาร้องเพลงสากลเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าจะได้ปรับอารมณ์แล้วก็ใช้น้ำเสียงให้เป็นแบบเซนส์ภาษาอังกฤษมากขึ้นอะไรอย่างนี้
จริงเหรอ อืม นี่ภาษาอังกฤษก็เป๊ะเวอร์อะไรอย่างนี้นะ
ใช่ แล้วได้เห็นไหมคนข้างๆเสื้อสีส้มอ่ะ
<laughs> คือเป็นเป็น background หรือเป็นอะไรยังไง
คือแย่งซีนนะพี่บอกเลยถ้าเกิดเราไปดูในยูไลท์นะเราจะเห็นเลยว่าคนที่คอมเมนต์มากก็คือคอมเมนต์น้องเสื้อส้มมาก
คือสน นะ น้องมาทำไมเหรอคะ น้องมาเป็นกำลังใจให้เพื่อน
เพื่อ บางทีน้องก็งงไงน้องน้องก็งงตัวเองว่าชวนฉันมาทำไมอะไรอย่างงี้ฉันก็งงอยู่
เออ ฉันก็งงว่าเธอเธอชวนฉันมาเป็นกำลังใจให้เธอหรืออย่างไร
แต่ก็ดีนะมายืนจะได้แบบว่าเบี่ยงเบนความสนใจบ้างเล็กน้อย
เออ ก็ดีก็ดีค่ะ เป็นคลิปหนึ่งคลิปความสามารถของน้องๆเขานะคะ
ค่ะ รายการของเราก็มีนี่คลิปตลกตลกอ่ะ
ที่จริงวันนี้ต้องบอกว่าเป็นความสามารถเหมือนกันที่ไม่เลียนแบบไม่ได้เลย
ค่ะ
เพราะว่าต้องสวยด้วยถึงจะทำได้
ทำไม พี่ต้องทำได้แน่ๆ
นะคะ ใช่แล้วพี่โบทำได้แน่ๆแต่ที่สำคัญคลิปนี้ต้องบอกว่าพี่โบยิ่งควรจะทำเป็นอย่างยิ่งเลยเป็นความสามารถ
อืม จริงเหรอเพลงฉันเริ่มจะไม่ค่อย
<laughs> เป็นความสามารถของคนที่สวยหุ่นดีเขาเป็นนางแบบค่ะ
เออแล้ว
เป็นยังไงไม่รู้ไปดูกัน
ตลกไหม
ก็ตลกดีนะฮ่าๆขำๆกันค่ะ
อ่าไปดูค่ะสวยไหม
ก็เป็นแคทวอล์กน่าจะเป็นที่ประเทศญี่ปุ่น
อ่ะ
นะคะนางแบบนางแบบเขาก็เดินกันเหมือนกับแคทวอล์กชุดว่ายน้ำ
ฉันฉันฉันเดาออกแล้ว
ชุดว่ายน้ำอะไรประมาณนี้
<laughs>
แบบว่าริมบรรยากาศริมทะเลนะคะ
อ่าฮะ
ดูสังเกตที่แคทวอล์กของเขาให้ดีว่าก็จะมีสะพานเล็กๆ ทอดข้ามผ่านสระน้ำใสๆนะคะ
คือขณะนี้ให้สังเกตแคทวอล์กนะคะไม่ต้องสังเกตอย่างอื่นมากมาย
ใช่สังเกตแคทวอล์กแล้วก็นี่ค่ะนางแบบคนนี้เห็นไหมดูหุ่นเธอสิสวยไหมคะเป๊ะเวอร์ค่ะแล้วดูเธอโพสท่าอันนี้เอาตึ๊ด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 
สวยค่ะ อันนี้ อันอันนี้อันนี้
ตึ๊ด
อันนี้
โอ้พระเจ้า มั่นใจไหม
ไม่ใช่มันเป็นมันเป็นเขาเรียกเป็นสคริปต์เพลง
สกิก่อน
มันเป็นความตั้งใจ
นั่นเราเราไม่ใช่อย่างนี้ คือไม่ได้จะบอกว่าแต่มันเป็นต้องบอกว่า
<laughs> แหม ต้องทำภาพรีเพลย์ด้วยนะ
ต้องบอกว่าขำจริงๆ
<laughs>
ขอโทษดูดูดูกรรมการดูผู้ร่วมรายการ
นี่แต่พี่เห็นความเป็นมืออาชีพของนางแบบเขานะ
คนอื่นเขาก็ไม่สนใจเธอด้วยนะ
ใช่ มืออาชีพมากนางแบบนายแบบคือ
เธอบอกไปแล้ว
ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุด
น่ารักมากค่ะ
เธอหล่นก็หล่นไปไม่เป็นไร ฉันยังต้องคงความเป็นนายแบบมืออาชีพของฉันอยู่
ไม่สนใจเธอเลยอ่ะ
เออ การทำงานแต่ละอย่างมันต้องมีความเสี่ยง
น่ารักดีนะ The show must go on นะ
ใช่ ก็แค่ตกน้ำมันเป็น
มั่นใจมาก
prop หรือเปล่า
มันเขียนในสคริปต์เอาไว้เนาะ
ตั้งใจ ใช่แล้วหลังจากนี้ต่อไปคนที่เขาไปร่วมงานเดินแคทวอล์กเดินแบบครั้งนี้ก็จะจำผู้หญิงคนนี้ได้แล้วเธอก็จะดัง
อ่ะ จำเธอ มีชื่อเสียงไปเลย
ถูกต้องค่ะ
ใช่ปะ
นี่คือจุดขายไง
พลิกโอพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสว่าอย่างนั้นเออว่ากันไป
เออมันคือจุดขายเพลงต้องเข้าใจ อ่ะ
อ่ะ
วันนี้เราจะมาพูดเรื่องของการแต่งหน้า
ใช่ ความสวยความงามแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ บางคนก็มีภาระหน้าที่ที่จะต้องอาศัยการแต่งหน้าประจำทุกวันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้
ค่ะ อืม
อาจจะเป็นเอ็ม
ใช่ค่ะ
ซี อาจจะเป็นพิธีกรอาจจะเป็นนัก่ร้องดารา
ใช
ต้องแต่งหน้าตลอดทั้งวัน
ถูกต้อง
แต่บางคนที่ทำงานออฟฟิศเขาก็แต่งอ่ะเออ
จะบอกว่า นี่นี่นี่จะบอกว่าเดี๋ยวนี้นะ พนักงานแบงค์สาวแบงค์ค่ะ คุณขา
เลิศ
เลิศค่ะ ไปแต่งหน้าตั้งแต่เช้าตรู่ค่ะ ที่ร้านด้วยนะคะ ทุกเช้าเลย
โอ้โห ถือว่าการแต่งหน้านี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในภารกิจหลักในชี่วิตต้องทำ
ต้องเป๊ะขนาดนั้น ใช ต้องดูดีก่อน
ใช่เขาบอกว่าการแต่งหน้าทุกวันเนี่ยมันสวยจริงนะน้องเพลง
อ่ะ
แต่ว่าเครื่องสำอางแต่ละอย่างมันก็มีสารประกอบที่แตกต่างกันไปแล้วก็ในสารประกอบนั้นมันก็จะมีพวกสารเคมีบางอย่างซุกซ่อนอยู่
ค่ะ อือฮึ อ่าฮะ
ซึ่งแพทย์นะคะคุณผู้ชมก็บอกว่าคนที่หลีกเลี่ยงการแต่งหน้าไม่ได้หรือว่าต้องแต่งหน้าทุกวันเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะสะสมสารเคมีเหล่านั้นสองกิโลกรัมต่อหนึ่งปี
ค่ะ คือปีหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยแล้วสะสมไปถึงสองกิโลกรัม
แล้วการสะสมไม่ใช่สะสมแค่บนใบหน้าอย่างเดียว เพราะว่าสารเคมีบางอย่างมันก็ดูดซึมไม่เหมือนกัน
อ๋อ
บางทีก็ไปสะสมในตับ
โอ้ย
บางทีก็สะสมในผิวหนัง เรื่องของผิวหนังเนี่ยอาจจะมองเห็นได้ในส่วนของโรคมะเร็งเพลง
อุ้ย ค่ะ
วันนี้นะคะแพทย์ผิวหนังเขาออกมาเตือนแพทย์ชื่อดอกเตอร์โทนี่
อืม
หรือว่านายแพทย์วรพลสุขีวัฒนานะคะ ท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง เขาให้ข้อมูลน่าสนใจมากเพลง ในการแต่งหน้าแต่ละครั้งเนี่ยผิวหนังสามารถซึมซับสารเคมีจากเครื่องสำอางเข้าสู่ร่างกายได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์
เกินกว่าครึ่งเลยนะคะ
แต่งไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถซึมเข้าสู่ผิวหนังได้
<laughs> ซึมซับเข้าสู่ผิวเรา
อันเป็นสาเหตุเบื้องต้นของผิวหน้าหมองคล้ำ
เดี๋ยวๆแล้วเหลือ แล้วเหลือให้สวยแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะมันจะสวยหรือเปล่า
คือมันสวยทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ แต่ว่าการตกค้างเนี่ยมันอาจจะตกค้างแล้วก็ซึมเข้าไปในร่างกายของเราใน
<laughs> มันจะเลอะ อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีกสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ cleansing ล้างออกได้ อะไรทำนองนี้นะคะ เบื้องต้นของอาการก็คือจะเกิดผิวหน้าหมองคล้ำมีริ้วรอยเหี่ยวย่นนะคะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าผิวหน้าเนี่ยได้รับออกซิเจนน้อยลงก็เหมือนคนทาเล็บเห็นไหม
ค่ะ
เขาบอกว่าทาเล็บเนี่ยทานานๆไม่ได้ต้องไปล้างให้เล็บได้รับออกซิเจนไม่งั้นเล็บจะเหลือง
อืม เล็บเหลือง อืม
หน้าคนผิวหนังคนก็เหมือนกัน ถ้าเราเอาอะไรไปโปะไว้แล้วเราไม่ได้รับออกซิเจนเลย
เขาก็ไม่ได้หายใจเลยอะเนาะ
เขาไม่ได้หายใจ ผิวไม่ได้หายใจนะคะ ดังนั้นค่ะคุณผู้ชม ผู้หญิงนะ ถ้ายิ่งแต่งหน้ามากเท่าไหร่ หรือว่าแต่งโบ๊ะหนามากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งสุ่มเสี่ยงต่อการดูแก่ก่อนวัยมากเท่านั้น จึงไม่ควรใช้เครื่องสำอางมากชนิด
ค่ะ อืม
เลือกเลย เราใช้เครื่องสำอางที่เราชอบเนี่ยเพลง รองพื้นขอเป็นตัวนี้นะไม่หนามาก แป้งขอเป็นตัวนี้นะไม่โบ๊ะมากทาแค่นี้แหละ
ค่ะ อ
คุณไม่ต้องไปืสรรหาคนนู้นใช้สวยใช้ดีเราอาจจะใช้ไม่ดีก็ได้
ม เออ นั่นน่ะสิเนาะ
แต่ที่กล่าวมาข้างต้นเป็นเพียงปัญหาผิวหนังที่เกิดขึ้นทันทีหรือระยะสั้นเท่านั้น
ค่ะมีระยะยาวด้วย
ระยะยาวถูกต้องค่ะ ระยะยาวนะคะคุณผู้ชม ใบหน้าหรือว่าผิวหนังของเราเนี่ยจะซึมซับสารเคมีจากเครื่องสำอางทุกชนิดเฉลี่ยปีละ สอง กิโลกรัมเพลง
โอ้โฮ
นี่คือการโบ๊ะ
โอ้พระเจ้า <chuckles> อาๆนี่คือแต่งแต่งแบบธรรมดาออกใช้ชีวิตประจำวันใช่ไหมคะ
อันนี้เขาอาจจะใช้แบบเป็นหน้าที่เขาอาจจะเป็น อาอาชีพที่จะต้องแต่งหน้าเยอะ คงไม่ใช่ค่ะเพลง
ออกไปไหนมาไหน
ในขณะที่เอนไซม์ในน้ำลายและน้ำย่อยจากกระเพาะอาหารของเราเนี่ยอาจจะทำลายสารเคมีในลิปสติกได้ คนทาลิปสติกบางทีเราก็จะมีเอนไซม์หรือว่าน้ำย่อยเนี่ยย่อยสลายเวลาเรากลืนลิปสติกเข้าไปได้
ค่ะ เออๆ
แต่ถ้าเป็นเครื่องสำอางที่ซึมผ่านผิวหนังและกระแสเลือดนะคุณผู้ชมไม่สามารถป้องกันได้เลยแต่มันจะไปสะสมที่ตับเมื่อร่างกายไม่สามารถกำจัดออกทางผิวหนังและการขับถ่ายได้
ค่ะ อืม เอาอีกแล้ว
มันจึงเป็นสาเหตุของผดผื่น เป็นผลจากการขับพิษตามธรรมชาติออกจากร่างกายชนิดหนึ่ง
นี่ไงเห็นไหม เป็นผดบ่อย ๆ สงสัยว่าเกิดจากอะไรเกิดจากอะไรเออ
เออแพ้เครื่องสำอางแน่ๆเลยเนี่ยเป็นผดเป็นผดไม่ใช่แพ้เครื่องสำอางที่ไปโดนผิวหนังอย่างเดียว มันเป็นการขับถ่ายของเสียจากภายใน
นั่นน่ะสิ
มันอาจจะส่งผลไปถึงตับคุณแล้วก็ได้
ค่ะ ดังนั้นเขาถึงบอกว่าให้สาว ๆ ผู้รักสวยรักงามเนี่ยนะคะ หันมาใส่ใจแล้วก็เลือกซื้อเครื่องสำอางกันให้มากขึ้นค่ะ โดยให้ความใส่ใจกับส่วนผสมต่าง
ค่ะ
ๆ ด้วยนะคะ เพราะว่าสารบางตัวเนี่ยเป็นต้นเหตุของมะเร็งอา
อืม ค่ะ
แล้วก็บางตัวเนี่ยมีผลทำให้ฮอร์โมนผู้หญิงลดลงนะคะ ประจำเดือนหมดเร็ว เอาตายแล้ว ใช้เครื่องสำอางไป ใช้เครื่องสำอางมา วัยทองถามหา <chuckles>
อารมณ์เสียอารมณ์เสียบางทีก็เกิดจากเครื่องสำอาง
กลายเป็นวัยทองเร็วขึ้น นั่นน่ะสิ เป็นเพราะว่าอะไร
อืม เครื่องสำอางหมด
หมด <laughs> นั่นน่ะสิ
ไม่มีตังค์ซื้อ ไม่ใช่
อ่ะ ดอกเตอร์โทนี่ค่ะ ท่านก็กล่าวอีกนะคะว่าในการเลือกซื้อเครื่องสำอางในสิ่งที่สาวๆ
ค่ะ
ควรใส่ใจว่าเครื่องสำอางนั้นจะไม่ก่อให้เกิดการแพ้หรือไม่แล้วนะคะ ควรจะคำนึงถึงสารเคมีที่เป็นส่วนผสมในเครื่องสำอางด้วยค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นก่อนตัดสินใจเลือกซื้อก็ตรวจสอบเลยได้ว่าเครื่องสำอางนั้นเนี่ยมีสารเคมีที่เป็นอันตรายกับร่างกายหรือไม่นะคะ
อืม
ซึ่งมีหลักๆอยู่ ห้า ชนิดด้วยกันเท่านั้นเองที่สาวๆควรจะสังเกตเอาไว้มีอะไรบ้างคะพี่โบอย่างแรกเลยก็บอกว่าพาราแบน
ค่ะ อืม
พาราเซตามอลหรือเปล่าไม่ใช่นะ
ไม่ใช
พาราแบนเขาบอกว่าเป็นสารที่กันเสียนิยมใช้กันอย่างมากในกลุ่มเครื่องสำอางจำพวกผิวหนังหรือว่าครีมบำรุงผิวหน้านั่นเองนะคะ
่ อืม
สารเคมีตัวนี้เนี่ยดูดซึมเข้าสู่ร่างกายแล้วก็กระแสเลือดได้อย่างรวดเร็ว
ค่ะ
ง่ายต่อการสะสมในร่างกายแล้วก็เสี่ยงต่อการระคายเคืองต่อผิวหนังนะคะ
อืม
ทำให้เกิดความผิดปกติด้านฮอร์โมนแล้วก็เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเต้านมด้วย
ค่ะ
อันตรายมากจำไปเลยนะ พาราแบน พาราแบน พาราแบนนะ
ค่ะ
ต่อไปค่ะตัวทาว ทาวตัวนี้นะคะเป็นสารเคมีอีกชนิดหนึ่งที่ทำให้เกิดมะเร็งได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
พบมากเลยในแป้งตลับค่ะ อายแชโดว์ชนิดฝุ่น แล้วก็พวกบลัชออน
โอ้โฮ อุปกรณ์จำเป็นเลยล่ะ
ใช้ทุกวันเลยล่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้นะคะทำหน้าที่เป็นสารช่วยหล่อลื่น ทำให้ผิวรู้สึกลื่นๆ เมื่อสัมผัสไม่จับตัวเป็นก้อนนั่นเอง
มันเป็นจุดขายเลยนะเหมือนบัตรออนนี่ต้องเลือกเลยนะต้องเลือกที่ลื่นๆค่ะไม่งั้นจะจับตัวเป็นก้อนไม่สวยวิ้งๆสารเคมีทั้งนั้นนะคะตัวที่สามปิโตรเลียม
ใช่มันต้องลื่นอืม วิงวิงไม่สวยอืม
derivative นะคะเป็นสารเคมีที่ได้มาจากการแยกน้ำมันปิโตรเลียมแล้วก็ถูกนำไปเป็นส่วนผสมของเครื่องสำอาง
ค่ะ น้ำมัน
เช่นครีมรองพื้น
อย่างน้ำมันโอ
เห็นไหมเว้ลาเราใช้ครีมรองพื้นถ้าเกิดว่ามันมันไม่ลื่นมันไม่ปื๊ดเนี่ยมันก็ไม่โอเค
มันก็ไม่ได้เออ
มันใช้สารตัวนี้ค่ะมาทำครีมรองพื้นหรือว่าโฟมล้างหน้า ครีมบำรุงผิวนะคะทำหน้าที่เก็บกักความชุ่มชื้นให้กับผิวคุณผู้ชม
ค่ะ
โดยการเคลือบผิวเอาไว้อาจจะทำให้ผิวเกิดการระคายเคือง อุดตันหรือว่าเกิดสิวได้
อืม
ถ้าหากสะสมในปริมาณมากอาจจะเสี่ยงต่อการเสื่อมของสภาพผิวทำให้ฮอร์โมนแล้วก็ภูมิคุ้มกันในเพศหญิงอ่อนแอ
เนี่ยมันน่ากลัวมากเลยอะ อะไรก็ฮอร์โมน อะไรก็ภูมิคุ้มกัน อะไรก็มะเร็ง อย่างเงี้ย
ใช่ มันคือสารเคมีเพลงต้องเข้าใจว่าทุกอย่างมันเกิดมาจากสาร
เนาะ นะคะ
และสารมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะดีไปทุกตัว
งดแต่งหน้าชั่วคราวได้ไหม ไม่แต่งหน้าออกอากาศ ออกรายการได้ไหม
เอาแบบว่าแต่งเฉพาะจำเป็นดีกว่าไหม แบบเหมือนกับเราอยู่บ้านเนี่ยเราไม่ต้องแต่งก็ได้
<chuckles> เออ ๆ
ออกไปข้างนอกอาจจะทาแป้งเด็กก็ได้
ความรู้สึกเหมือนกับว่าลิปสติกอะปลอดภัยที่สุดตอนเนี้ย ทาแต่ลิปไว้ก่อนอย่างเดียวปากแดงไว้ก่อน
ใช่ ก็ได้นะ ก็ได้นะ
<chuckles>
แต่ว่าบางคนเขาก็มีแบบคิ้ว
เออ ไม่ได้
ตาบางทีตาไม่โตต้องคัดเบ้ากันครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ออกไปเดินตลาดอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องก็ต้องใช้เฉพาะที่มันจำเป็นไหมพี่ว่า
<laughs> เจ้า เออ ๆเนาะ มันจำเป็นทุกมันจำเป็นทุกอย่างนี่
บางทีมันก็น่ากลัว มันไม่จริงหรอกเพลงเราพี่ว่านะคิดคิดด้วยตัวเราเองอะเราคิดว่าเราไม่แต่งหน้าแล้วเราแบบโทรมดูไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีคนอื่นที่
<chuckles> เออๆ ใช่ เพราะเราเคยชินหรือเปล่า? เห็นเรา
เขามองเราเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มองว่าเราโทรมก็ได้เพราะเขาไม่ได้เห็นว่าตอนเราแต่งหน้าเป็นยังไงแล้วหลังแต่งหน้าเราเป็นยังไง
เออ ใช่ เรามองตัวเองไม่ได้ไง ไม่กล้าเดินผ่านกระจกเลยทีเดียวเชียว
ถูกต้อง
เพราะไม่แต่งหน้า
อ่าอีกสารหนึ่งน้องเพลงรู้จักกันดีสารตะกั่ว
อาอะไรอีกคะ? โอ
สาร้นี้จะเป็นสารปนเปื้อนมาจากกระบวนการผลิตเครื่องสำอางเลยนะคะเป็นสารต้องห้ามเนื่องจากตะกั่วเนี่ยจะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายก่อให้เกิดอาการปวดบิด
อุ๊ย
ใช้เครื่องสำอางและปวดบิดต้องไปหาหมออีกปวดบิดในท้องอย่างรุนแรงนะคะร่วมกับมีอาการท้องผูกหรือว่ามีอาการถ่ายเป็นเลือดด้วยอาจจะมีอาการซีดอ่อนแรงเนื่องจากว่าเมล็ดเม็ดเลือดแดงเนี่ยถูกทำลายลดอัตราการสร้างเม็ดเลือดแดงทำให้ระบบประสาททั่วทั้งร่างกายผิดปกติ
ปวดท้อง ค่ะ อืม เอาล่ะสิ
ความน่ากลัวมันเกิดขึ้นแล้วพอเจอสารตะกั่วเข้าไปจากการที่เราได้ยินเออนี่เริ่มปวดบิดเริ่มท้องผูก
ต้องหาหมอแล้ว อืม อันตรายนะสารตะกั่วเนี่ยนะคะ
ใช่ อีกตัวหนึ่งสารประหลอดค่ะน้องเพลง
อาเหมือนกัน
อันนี้สารประหลอดนี่ดังกว่าตะกั่วอีกนะคะ ช่วงนี้ประหลอด
<laughs>
fever ก็ว่าได้นะคะเป็นสารที่ก่อให้เกิดอาการแพ้หรือว่าระคายเคืองได้อย่างรุนแรงนะคะ
อืม
เป็นอันตรายต่อระบบทางเดินปัสสาวะด้วย
อืม
ทำให้ทางเดินปัสสาวะอักเสบ ไตอักเสบ มักพบในเครื่องสำอางที่ทำให้สีผิวเจือจาง ทาปุ๊บเจ็ดวันขาวเลย
อุ๊ยๆขาวเลยวิ้ง ๆ อะไรอย่างงี้
โอโม
ผิวขาวโอโม่
ผิวขาวโอโมไม่มีครีมไหนในโลกใบนี้ทำได้ ต้องครีมตัวนี้ใช่
เจ็ดวันเท่านั้นต้องกินวันนี้เท่านั้น
เพียงคุณมาร์กไว้ลุกขึ้นมาตอนเช้าหน้าคุณจะ
หน้าคุณจะขาวเลย <chuckles> น่ากลัว <chuckles>
ผ่องอะไรอย่างนี้ นี่แหละค่ะปรอทนะคะ มันจะทำให้สีผิวเราจางลง ลดสิวลดฝ้าได้อย่างกระทันหัน ลดจุดด่างดำ
ใช
น้องเพลง่เป็นสิวมามีจุดด่างดำมาประมาณสองปีแล้วยังไม่หายใช้ตัวนี้แค่วันเดียว
แค่แค่วันเดียว
ใช่เชื่อพี่กระปุกละหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาท
พระเจ้า โอ้โฮ
อืมซื้อวันนี้
เสียเงินซื้อปรอทนี่เอง
แถมฟรีไปหาหมอเองนะคะ
<laughs>
คือมันเป็นอะไรที่ไม่ได้มาตรฐาน สารปรอทสามารถเข้าสู่ร่างกายได้หลายทาง
ค่ะ
เช่น สูดดมเข้าทางปอดดูดซึมผ่านทางลำไส้เล็ก
อืม
ถ้ามีอาการกลืนกินเข้าไปแม้แต่การทาที่ผิวหนังสารปรอทอาจจะดูดซึมเข้าไปสะสมในร่างกาย แล้วก็ก่อให้ร่าง่กายของเราเนี่ย
นี เป็นอันตราย
เสียหายถูกต้อง
มากมายเลยทีเดียว แค่ทาเป็นบนผิวเนี่ยมันก็ซึมเข้าไปแล้วอะ
โอ้ย แพงนิดแพงหน่อยคุณผู้ชมดูสารดูสรรพคุณดูส่วนประกอบอะไรให้ดีนะคะ
นะ โอ๊ย
ไม่ใช่ว่า ซื้อแพงทีนึงแล้ว สมัยนี้ครีมก็แพงๆนะที่ผสมอะไรมาเนี่ยมันก็แพง
แพง แพงนะ ใช่ค่ะ ที่เรา ที่สำคัญคือต้องระวังเลยครีมตาม Social Network ต่างๆ เพราะว่าเราต้องตรวจสอบที่ไปที่มาแล้วก็ส่วนผสมให้ดีก่อนใช้
ค่ะ
เพราะว่าบางทีรีวงรีวิวเยอะมากใช้โดนใช้ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ
อืม
แต่ว่าบางทีเนี่ยอาจจะไม่มี อย. ไม่มีอะไรเนี่ยต้องดูให้ดีเลยฝากเลย
พี่เจออีกแบบหนึ่งประมาณว่าขายครีมแต่ว่าเหมือนน้องน้องเพลงเนี่ยเป็นคนสาธารณะอย่างเงี้ยก็น้องเพลงก็มาถือจ้างน้องเพลงมาเหมือนเหมือนพี่ทำครีม
ค่ะ อืมๆ อ๋อตั้งจ้างดาราถือ
แล้วน้องเพลงก็หน้าสวยอยู่แล้วอย่างเงี้ยหน้าหน้าหน้าเต็มมาแล้วแล้วก็มาโฆษณาครีมให้พี่พี่ก็ขายครีมดีขึ้นแต่เวลาเกิดอะไรขึ้นกับลูกค้าอย่างเงี้ย
อยากสวยเหมือนกัน อะฮะ อืม รับผิดชอบไหม
เพลงล่ะใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
หน้าเพลงล่ะอะไรอย่างเงี้ยเออเพลงเป็นพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ก็ระวังหน่อยแล้วกันนะคะ
ใช่
ในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่จะใช้กับผิวหน้าหรือว่าผิวตัวต่างๆ เพราะว่ามีสารเคมีเยอะมากๆเลย
แต่จะบอกว่าถ้าคุณผู้ชมอยากหน้าเด็กนะไม่ใช่เรื่องยากช่วงหน้าค่ะเราจะมีเคล็ดลับถูกต้องเคล็ดลับอะไรดีๆในการดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้เราหน้าเด็กไม่ต้องไปพึ่งพาสารประลงประหลอดอะไรนี้เลย
ทำยังไง ทำได้เหรอ เอาแบบไม่ต้องแต่งหน้า ก็ดีนะแบบว่าไม่ต้องแต่งหน้าให้หน้าแก่แถมยังดูเด็กได้ด้วย
ถูกต้องค่ะช่วงหน้าเคล็ดลับดีๆทำยังไงให้หน้าเด็กนะคะเดี๋ยวเรากลับมาติดตามกันเดี๋ยวเราสองคนจะต้องทำตามช่วงนี้พักสักครู่ค่ะแล้วกลับมาดูกันว่าน่าจะเด็กได้ไหม
ค่ะ ค่ะพักสักครู่ค่ะ หน้าเด็ก แอปหน่อย
ไม่ได้แล้วล่ะ
<chuckles>
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Bird Eye View
Bird Eye View วันนี้เรายังอยู่จังหวัดกระบี่อยู่กันนะครับน้องกุ้ง
ค่ะ
ที่ไหนเอ่ย
ตำบลคีรีวงศ์
บ้านบางเหลียวนะครับบ้านบางเหลียวมีสิ่งดีๆที่จะเราชมกันอีกนะครับน้องกุ้งรู้ไหมครับสภาพปัจจุบันนี้ครับ
บางเหลียว อืม
โลกเราเนี่ยมีสภาวะเป็นอย่างไร
โอ้โหพี่ปานร้อนมากค่ะ ขยะก็เยอะน้ำก็เสีย แต่กุ้งอยากรู้จังเลยค่ะพี่ปานว่าโลกร้อนนี่มันเกิดจากอะไรคะพี่
พี่จะให้ไปดู
หมากันหรือเปล่าอืม
ต้นแบบนะครับ
ค่ะ
ศูนย์เรียนรู้ด้านลดโลกร้อนกระทรวงสาธารณสุขเราส่งเสริมให้สถานบริการสาธารณสุขเราเนี่ยเป็นต้นแบบในศูนย์ดังกล่าวซึ่งเราจะพาไปที่รพสตบ้าน
ค่ะ บางเหลี
บางเหลียว
ยว
เริ่มแต่เด็กในครรภ์มารดาจนย่างสู่วัยชรา เด็กทุกคนเกิดมามีน้ำหนักดีและมีปัญญา พัฒนาการดีสม
น้องกุ้งตื่น
อืมอะไรพี่ปาน
เป็นไรที่นี่อากาศเย็นสบายใช่ไหมหลับไปเลย
โอ้ยพี่ปานทำไมมันเขียวแผงๆแบบนี้นึกว่านางฟ้าที่ไหนลงมาจากสวรรค์
รู้ไหม อ่านั่นไง
โอ้ย ต้องขออนุญาตยืนนี่นะคะพี่ปาน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
น้องกุ้งทราบไหมนี่คือทีมอะไรทีมสาธารณสุขรวมใจลดโลกร้อนนะครับ
คะอ๋อท่านผอคะกุ้งอยากรู้จังเลยว่าท่านมีแรงบันดาลใจอย่างไรที่ทำกันที่ทำเรื่องนี้ขึ้นมาคะท่านมีแรงบันดาลใจอย่างไรคะ
ค่ะ สิ่งที่ประทับใจสิ่งที่มีแรงบันดาลใจนะคะที่ที่จะทำลดโลกร้อนหรือว่าทำงานอื่นๆนะคะ ของที่นี่นะคะชุมชนมีส่วนร่วมเป็นอย่างดีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอบต.
มีประชาชนในเขตรับผิดชอบ แล้วก็มีน้องๆทีมงานนะคะ ตลอดสาธารณสุขอำเภอและอื่นๆนะคะ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีทำให้มีกำลังใจในการทำงาน แล้วก็มีการทำงานต่างๆ แล้วเราจะประสบความสำเร็จได้ค่ะ เป็นสิ่งที่ภูมิใจมากค่ะตอนนี้
ค่ะ และท่านผอคะ มีกระบวนการและแนวคิดอย่างไรในเรื่องของการทำงานคะ
เดี๋ยวกระบวนการทำงานนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องน้องฝนนะคะ จัดให้เลยนะคะละเอียดจิ๊บจิ๊บจิ๊บเลยค่ะ
ค่ะในส่วนของกระบวนการทำงานนะคะ เราก็จะเห็นว่าการใช้หลักของกรีนนะคะมันใช้ในการทำงานก็คือในส่วนของตัว G garbage นะคะเกี่ยวกับการจัดการขยะนะคะ โดยใช้หลัก ห้า ห้า อาร์ นะคะเป็นการตัวจัดการนะคะ โดยตัวของ R คือ Red Room นะคะได้ใช้มาตรฐานของส้วมแฮชนะคะมาเป็นตัวจัดการนะคะ แล้วก็ในส่วนของ E Energy นะคะใช้หลักของไฟฟ้าการลดพลังงานไฟฟ้านะคะในสถานที่ทำงาน ในตัวของ E Environment นะคะในการจัดการสถานที่ให้เอื้ออำนวยต่อการทำงานให้กลายเป็น Healthy Workplace นะคะแล้วก็ในส่วนของตัว N ก็คือ Nutrition นะคะการรณรงค์ให้ปลูกผักสวนครัวนะคะ ที่ใช้อยู่นะคะในตอนนี้นะคะค่ะ
มีนวัตกรรมอะไรเจ๋งๆบ้างคะน้องฝน
แน่นอนค่ะพี่กุ้งทางรพสตของเรานะคะ ก็จะมีนวัตกรรมที่จัดทำขึ้นในรพสตนะคะ อย่างแรกก็คือสมุดโน้ตมือสองนะคะ ซึ่งได้ใช้ร่วมกับของโรงเรียนให้เด็กๆ ไว้ใช้ทำงานนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือถุงผ้าลดโรคลดโรคร้อนนะคะ เราจะใช้ในของผู้ป่วยเรื้อรัง ในการใช้จ่ายยาในคลินิกของผู้ป่วยเรื้อรังกันค่ะ
พี่ปานสุดยอดจริงๆค่ะทั้ง G R W E N สุดยอดจริงๆเลยพี่ปาน
ค่ะ น้องปาน น้องกุ้ง เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับเรื่องภาคีเครือข่ายลดโลกร้อนกันนะคะ
จัดไปเลยค่ะ
เอ๊ะ
ดีสุวิที่คนไทยแปดสิบยังแจ๋วเตะปิ๊บดังป้าบป้าบป้าบช่วยกันทำให้เป็นจริง ประกาศให้โลกได้ทราบว่ากรมอนามัยส่งเสริมคน
น้องกุ้ง
ค่ะ
เห็นไหมครับนี่คือใคร
หืม
นี่ทีมงานสาธารณสุขอำเภอปลายพระยานะน้องกุ้ง
โอ้ท่านสาธารณสุขอำเภอค่ะ
ครับเป็นไงนะน้องกุ้งสบายดีไหมอยู่ตรงนั้นนะ
สบายดีค่ะ อยู่ใกล้ธรรมชาติเขียวๆ nature nature เนี่ยลมเย็นสบายดีค่ะ ท่านสาธารณสุขมองเห็นอะไรที่มีความโดดเด่นในโครงการลดโลกร้อนของรพสตบางเหลียวบ้างคะ
สิ่งที่เข้มแข็งที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งนี้มีก็คือเรื่องของ เจ้าหน้าที่นะครับมีความสมัครสมานสามัคคี ที่สำคัญก็คือภาคีเครือข่ายเข้มแข็งมากนะครับซึ่งสามารถต่อยอดได้ออกไปเยอะแยะมากมายในเรื่องของนวัตกรรมต่างๆที่เรามีอย่างเช่นต่อยอดออกไปเป็นธนาคารขยะต่อยอดออกไปเป็นเรื่องของตลาดนัดกรีนนะครับซึ่งเรื่องแบบนี้เป็นที่น่ายินดีครับเป็นน่ายินดีว่ากระทรวงสาธารณสุขเราเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ด้วยครับ
มาร่วมด้วยช่วยกัน ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
เป็นไงบ้างน้องกุ้งวันนี้สาธารณสุขลดโลกร้อนได้อะไรบ้าง
โอ้โหพี่ปานสุดยอดอย่างนี้เลยพี่ปานพื้นที่ของเขานะเขียวไปหมดเลยอากาศก็เย็นสบายและที่สำคัญนะกุ้งยังได้เห็นมุมมองของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะของท่านผอ.ของท่าน สาธารณสุขอำเภอด้วยละ
ยังมีสิ่งดีๆอีกเยอะแยะนะน้องกุ้ง
อืม
เราก็จะติดตามมันอย่างเช่นภาคีเครือข่ายนวัตกรรมต่างๆแต่วันนี้ เวลาหมดหมดเวลา
อืม
เบิร์ดไอวิว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทุกที่ ให้สดใส นี่แหละคือภาพความหวัง ของเมืองสุขภาพดี วิถีไทย
ขอบคุณศูนย์อนามัยที่สิบเอ็ดค่ะ
ขอบคุณค่ะน่ารักมาก
มา
<chuckles> เอาลองดูเหมือนกันไหม <chuckles>
ลองดูเหมือนกันไหมนะคะ ก็เป็นรพสตสีเขียวบางเหลียวที่กระบี่นะคะก็ขอบคุณมาก
ค่ะ
เป็นสกู๊ปที่น่ารักทุกอาทิตย์เลยนะคะ
น่ารักที่สุด <chuckles>
ช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่บอกว่าอยากหน้าเด็กต้องฟังทางนี้เรามีเคล็ดลับค่ะ
อะ ทำยังไงบ้าง
คุณผู้ชมไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงอะไรได้เลยที่มันเป็นสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นแดดไม่ว่าจะเป็นลมไม่ว่าจะเป็นอะไร
มลภาวะต่างๆนานา
อาหารการกงการกินบางคนก็ชอบทานแบบของที่ทำร้ายร่างกายแต่มันอร่อยไงใช่ไหม
อืม
ช่วงนี้ค่ะอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าอย่างแรกเลย บ้านเราเป็นเมืองแดด
ค่ะ
คุณต้องพกร่ม
เป็นเมืองแดดใช่ไหม
เป็นเมืองแดดค่ะแดดจริงๆไม่ใช่เมืองร้อนมันเป็นเมืองแดดใช่
<chuckles> ไม่ใช่เมืองร้อนใช่ไหม ก็คือมันแดดยิ่งกว่าร้อนอีก โอเค
ถูกต้องค่ะเราต้องพกร่มแล้วก็หยุดตากแดดซะตั้งแต่วันนี้
โอเค
การโดนแดดจะทำลายเส้นใยคอลลาเจนแล้วก็อีลาสตินในผิวนะคะคุณผู้ชมที่เป็นตัวทำให้ผิวหนังของเรานุ่มแล้วก็เรียบเนียน ถ้าเราเจอแดดทุกวันน้องเพลงบอกซิว่าจะเป็นยังไง
ค่ะ ดำค่ะ ร้อนด้วย
ผิวแห้งกร้านดำคล้ำไม่นุ่มไม่น่าสัมผัส
จริงเหรอ ขนาดนั้นเชียว
ถูกต้องถ้าคุณอยากจะได้รับวิตามินจากแสงแดดที่เป็นวิตามินดีเนี่ยรับแดดช่วงแปดโมงเก้าโมงแค่นั้นพอพอหลังจากนั้นมันจะเริ่มเผาไหม้
อื มแค่นั้นพอ แล้วเราทำยังไงก็ต้องออกแดดทุกวันไง
ใช่กางร่มค่ะกางร่มนะคะคุณต้องพกร่มแล้วก็ถ้าหลีกเลี่ยงได้คือไม่ต้องออกแดดเลยแล้วก็กางร่มถ้าชอบอาบแดดไปทะเลต้องอาบแดดทาครีมกันแดดนิดนึง
ต้องกางร่ม อืม ค่ะ ต้องทาครีมกันแดดด้วย
ทาครีมกันแดดนิดนึงแล้วก็ไปอาบแดดได้ตามปกติถ้าเกิดว่าก่อนจะนอนเนี่ยรักษาผิวด้วยการทามอยเจอไรเซอร์นิดนึงก็ได้ทำให้ผิวเรานุ่มขึ้นนั่นเองอย่างที่สองหยุดน้ำตาลค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ อื ม อ่ะ ทำไมไม่ให้กินหวาน
ทานทานก๋วยเตี๋ยวใส่น้ำตาลเยอะไหม
ก็ใส่นะช้อน
พี่ชอบใส่น้ำตาลเยอะในก๋วยเตี๋ยวนิสัยไม่ดี
ก๋วยเตี๋ยวหรือว่าแกงบวช
ก๋วยเตี๋ยวเลยแหละเออแต่เหมือนบวชใช่เขาบอกว่าสาวๆคะถึงเราจะกินแต่ผลิตภัณฑ์ไขมันต่ำนะคะสาวๆคะแต่ยังไงมันก็จะต้องมีน้ำตาลซ่อนอยู่
<chuckles> หรือว่าน้ำเชื่อมเชื่อมก๋วยเตี๋ยว ค่ะ เออ
น้ำหนักของคุณจึงเพิ่มโดยไม่ทันตั้งตัวน้องเพลงน้ำตาลทรายขาวจะทำปฏิกิริยากับเนื้อเยื่อของเรานะคะทำให้โมเลกุลเปราะบางผิวหนังแล้วก็หลอดเลือดที่ชุ่มไปด้วยน้ำตาลเนี่ยจะเสื่อมสภาพเร็วขึ้นดังนั้นแล้วคุณควรที่จะเลือกรับประทานอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็โมเลกุลที่ต้านการอักเสบโดยธรรมชาติเช่น
low fat อืม เช่นไร
ผักคะน้า ไม่เอาค่ะขม
ไม่เอาอ่ะขม
โยเกิร์ต อันนี้ทานได้
ก็ได้อยู่ได้อยู่
ปลาเนื้อขาว
ก็โอเค
น้ำมันมะกอกและเสาวรส
โอ้ย
พี่จะบอกน้องเพลงว่าเสาวรสหลังบ้านพี่มีนะคะ มีคนมาปลูกไว้ให้นะคะ
อุ๊ย มีคนปลูกไว้ให้แต่ผลล่ะคะผลของมันล่ะ
ใช่ค่ะเป็น ได้ทานแล้ว นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่พี่ได้ทานเสาวรส
จริงเหรอ
ครั้งแรกที่ทานเข้าไปเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันเปรี้ยวมาก แล้วมันไม่อร่อยเลย
ค่ะ
แต่ว่า
อืม
เราเลือกลูกผิดไง
เราเลือกลูกที่ไม่สุก
มันยังเออ มันยังไม่โอเค
แสดงว่ารู้จักมันดีเกินไป
ถูกต้อง คุณผู้ชมอาจจะมาปลูกเสาวรสทานเองหลังบ้านก็ได้อาจจะไม่เหมือนที่เราซื้อมา
ค่ะปลูกได้เนาะ
ใช่
อืม
อร่อยมากน้องเพลง แล้วก็ช่วยในเรื่องของการขับถ่าย แนะนำ
ยังมีอยู่ไหมยังมีผลอยู่ไหม
recommend เลย ตอนนี้ปลูกเพิ่มแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเป็นลูกเดี๋ยวจะเอามาฝาก
ปลูกเพิ่มแล้ว โอเคเลยขอบคุณมากจะรอกินสวรสของพี่โบ
ค่ะ จ้ะ
อ่ะต่อไปเคล็ดลับหน้าเด็กค่ะคุณผู้ชมหยุดทำความสะอาดผิวหน้าเกินความจำเป็นนะคะไม่ใช่ล้างเช้าล้างเย็นล้างอยู่นั่นแหละ
พี่เป็นคนที่ถ้าทำความสะอาดผิวหน้าถ้าใช้โทนเนอร์เนี่ยมันจะ
ใช่ไหม
ระห่ำมาก
นั่นแหละเสี่ยงมากๆเลยบอกว่าการทำความสะอาดผิวหน้าเกินความจำเป็นเช่นเนี่ยอย่างพี่โบเลยการขัดการถูผิวหรือว่าบำรุงผิวมากเกินไป
ค่ะ กลัวมันไม่สะอาด อืม
ขัดขัดถูๆนั่นแหละมันก็ยับยุยี่ย่นหมดเลยนะคะไม่ดีเลยเพราะฉะนั้นต้องบอบบางเบาๆกับเขา
อืม แต่มีคนแนะนำพี่ว่าเวลาล้างหน้าใช้โฟมล้างหน้าเนี่ยเขาไม่ให้มือไปโดนหน้าเลยนะ
ค่ะ
ใช้แค่โฟมอ่ะแต่พี่มีความรู้สึกว่ามันไม่ใช
ใช้แค่โฟมใช่มันไม่สะอาดใช่ไหมเหมือนเราก็ติดจะแบบถูๆไถๆไปมันก็ทำให้หน้าย่นยับนะคะแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยสูญเสียความชุ่มชื่นตามธรรมชาติอีกด้วยนะคะ
่ เออ มันไม่สะอาด ใช่ ค่ะ อืม
เขาบอกว่าทำความสะอาดผิวหน้าที่ถูกต้องที่สุดก็คือใช้ผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนนะคะแล้วก็เลือกที่มีมอยเจอไรเซอร์บำรุงผิวแค่สักนิดนึงก็พอแค่หลังล้างหน้าก็พอแล้วก็ช่วยให้หน้าใสแล้วก็สะอาดได้แต่ว่าผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการล้างหน้าหลังจากที่เราเมคอัพแล้วเนี่ยนะคะก็ควรที่จะเลือกที่
ค่ะ
ทำให้ความความสะอาดผิวหน้าของเราได้ดีมากที่สุดอะนะเพราะว่าขั้นตอนการล้างหน้าเนี่ยสำคัญมากๆนะคะแต่ก็
อืม ใช่ก่อนที่จะล้างหน้าจริงๆเนี่ยบางคนเช็ดแล้วเช็ดอีก่เช็ดสามสี่รอบ
ใช ก็คือทำความสะอาดให้สะอาดก็พอนะแต่ว่าอย่าไปรุนแรงกับเขามากเกินไปนะคะต่อไปค่ะเขาบอกว่าหยุดอดหลับอดนอนทันทีเลย
ค่ะ ก็เขาแชทมา
ไม่ได้นะยิ่งเช็ดดึกเท่าไหร่
สี่ทุ่ม ห้าทุ่มเนี่ยคือแบบว่าโอ้ได้ยินเสียงแล้วต้องลุกขึ้นไปอีกใครใคร
แต่ดิ้งแต่ดิ้งอย่างเงี้ยได้ไหม
เออใครใครกลัวว่ามีอะไรอย่างงี้
ไม่ได้ไม่ได้ยิ่งนอนดึกเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้คุณเนี่ยดูแก่กว่าวัยมากขึ้นเท่านั้นนะคะเขาบอกว่าคนที่อายุต่ำกว่าหกสิบปีเนี่ยควรนอนวันละอย่างน้อย
ค่ะ
หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ
อืม
สำหรับคนที่หลับยากนะคะการนอนหลับเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อความงามมากนะคะแถมด้วยก่อนนอนเนี่ยอาจจะทามอยเจอไรเซอร์บำรุงผิวสักนิดนึงก็จะช่วยได้เช่นเดียวกันอ่า
ดื่มน้ำก่อนนอนบ้างก็ดี
ก็ดีเหมือนกัน
ดื่มน้ำดื่มนมก่อนนอนบ้างก็ดีลุกขึ้นมา
อืมนะคะน้ำจะได้หล่อเลี้ยงผิวระหว่างที่เรากำลังหลับนั่นเอง
กระบวนการขับถ่าย ค่ะ หยุด
หยุดอะไร
หยุดปล่อยให้ร่างกายขาดน้ำ โอ้เห็นไหมโอ้พูดไปเมื่อตะกี้ร่างกายมนุษย์เหมือนฟองน้ำนะ
พูดไปเมื่อตะกี้เออ
คุณผู้ชมนึกถึงฟองน้ำ
ค่ะ
นะคะ เขาบอกว่าเมื่อเอาเราเราเอาฟองน้ำไปจุ่มลงในน้ำเนี่ย
ปุ๊บ
มันก็จะนุ่มนิ่มดูมีชีวิตชีวาไม่ใช่
น้ำก็ไหลออกมา <laughs>
จากที่ว่าฟองน้ำแข็งๆเนี่ยพอโดนน้ำเข้าไปไปจุ่มๆดูมันก็มีความชุ่มชื้นเออ
อ๋อก็จะ โอเค
เนื้อเยื่อและผิวหนังของเราก็ต้องการน้ำเพื่อให้เซลล์ทำงานได้ดี ถ้าปล่อยให้ผิวขาดน้ำนะคะ
ค่ะ
ก็จะเกิดการสูญเสียความยืดหยุ่น คุณจะดูแก่แล้วก็ดูเหนื่อยอ่อนนะคะ ดูอ่อนล้า ดูอ่อนเพลีย ดูไม่ใช่อ่ะ
ดูอ่อนเพลียเพลียแรงเออ
ถูกต้องการดื่มน้ำให้เพียงพอจะทำให้เราดูดีแล้วก็รู้สึกดีด้วยนะคะ ดวงตาแล้วก็ผิวพรรณก็จะดูสดใสกล้ามเนื้อแล้วก็ข้อไขข้อต่างๆเนี่ยก็จะดีไปด้วย
เลิศ
ถูกต้องค่ะ ข้อสุดท้ายหยุดซื้อผลิตภัณฑ์สำหรับผิวแบบมั่วซั่ว
อ่า <chuckles>
พอเพลงบอกว่าอันนี้ละดีพี่โบ
สวยพี่โบอันนี้ใช้ดีมากเออ
ไปซื้อเลยอะไรอย่างนี้ ไปตามเพื่อนตามเพื่อนเยอะก็เหมือนที่บอกไปทุกคลิปทุกรายการเลยบอกว่าตามเพื่อนอะตามได้แต่ผิวเพื่อนกับผิวเรามันไม่เหมือนกัน
ตามเพื่อน <chuckles> เหรอ
การซื้อผลิตภัณฑ์บำรุงผิวมั่วๆขาดความรู้ในการบำรุงผิวนะคะ เช่นผลิตภัณฑ์ทุกชนิดจะมีไอ้พวกกลีเซอรีนเป็นส่วนประกอบ
กรดกลีเซอรีนอะเนาะ
ใช่ โทนเนอร์ โลชั่น ครีมทารอบดวงตา night cream ถ้าพวกเรารับส่วนผสมพวกนี้มากเกินไปจะทำให้ผิวแห้งแล้วก็ผิวอักเสบได้
โหน่ากลัวจังเลย
จบ ค่ะ
หกอย่างเคล็ดลับหน้าเด็กวันนี้ถ้านำไปใช้คืออาจจะทำได้ไม่ทั้งหมดแต่ว่าทยอยทยอยทำได้ไหมอะ
ถูกต้อง ได้ค่ะถ้าเกิดว่าทำได้แบบนี้ชีวิตจะดีด
เออ อันนั้นอันนี้จะได้ไม่ต้องแต่งหน้าเยอะด้วยจะได้ไม่ต้องซึมซับสารเคมีสองกิโลกรัมต่อปีเข้าไปในร่างกายค่ะคุณขาแก่เร็วอีกต่างหาก
ี ถูกต้องค่ะ เราสนับสนุนให้ทุกคนสวยได้สวยด้วยแล้วก็สุขภาพดีด้วยนะคะ
อืม สวยแบบธรรมชาติลงโทษ <chuckles>
ใช่ค่ะ วันนี้เวลาของรายการคุยสบายสไตล์สาวสาวหมดลงแล้วนะคะ น้องเพลงพี่โบนะคะ แล้วก็พี่ไหมไม่มาไม่เป็นไรส่งใจมานะคะ
ขอลาไปก่อน ค่ะ
ขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ศุกร์หน้า แปดโมงครึ่งถึงเก้าโมง วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
그만할래. 네가 어디에서 뭘 하던 이젠 정말 상관 안 할게. 비켜줄래. 이제 와 울고불고 매달리지 마. 'Cause I don't care. I don't care. 'Cause I don't care.